การหลุดพ้นจากลัทธิวัตถุนิยม พระภิกษุรูปหัวเราะชื่อบูดายเป็นตัวอย่างของหลักการไม่ยึดติดกับวัตถุนิยม โดยเดินทางด้วยสัมภาระเพียงเล็กน้อย และมีความสุข และความพึงพอใจชีวิตของท่านเป็นเครื่องพิสูจน์แนวคิดที่ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สิน สถานะหรือความสำเร็จภายนอกแต่วัดกันที่ความสงบ และความยินดีพายอในที่เราปลูกฝังคำสอนของพระพุทธเจ้าน้ำย้ำว่าการยึดติดกับสิ่งของทางวัตถุมักจะนำไปสู่ความทุกข์เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ ผูกโยงความสุขของเราไว้กับสิ่งที่ไม่จีรังและไม่คงอยู่ ในโลกทุกวันนี้เราถูกกระตุ้นให้แสวงหาสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการตามเทรนด์ล่าสุดแกดเจ็ตใหม่ล่าสุด หรือโปรโมชั่นใหม่ๆ แต่พระพุทธเจ้าเตือนเราว่าการแสวงหาสิ่งเหล่านี้มักจะสร้างวัฏจักรแห่งความปรารถนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งไม่สามารถสนองความต้องการที่แท้จริงได้ เราจะสูญเสียเฉพาะสิ่งที่คุณยึดติดเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสโดยเน้นย้ำว่าการยึดติดกับทรัพย์สินความมั่งคั่งหรือสถานะนั้นนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วคราวเท่านั้น ในกรณีที่ดีที่สุด และในกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็อาจนำไปสู่ความไม่พอใจในระยะยาว เมื่อเรายึดติดกับสิ่งของที่เป็นวัตถุเราก็จะพบกับความผิดหวัง เพราะในที่สุดแล้วสิ่งของเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงเสื่อมโทรมหรือสูญหายไป การละทิ้งไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหรือใช้ชีวิต โดยปราศจากความสะดวกสบายแต่หมายถึงการไม่ยอมให้สิ่งของต่างๆ มากำหนดคุณค่าในตนเองหรือความสุขของเราการฝึกปล่อยวางทำให้เรามีอิสระที่จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่เรามีโดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียมันไป พระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเราละทิ้งความยึดติดในสิ่งของต่างๆ เราก็จะสร้างพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากความสงบภายในและความเมตตากรุณา ไม่ใช่การสะสมทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของต่างๆ อิสรภาพนี้ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มากขึ้น โดยมีหัวใจที่เปิดกว้างต่อความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต